แล้วก็สวมใส่เพชรกายภาพ เจิมเลย เอ้ย อาจจะดีนะ เออ เดือนหน้าอาจจะดีนะ ใครก็ตามที่ชอบดูอนิเมะก็เอา ก็ใครดูอนิเมะเรื่องนี้ก็คงสุ่มกันแหละเนาะ เออ ผมไม่ได้น่าจะสุ่มอะแต่ถ้า skill ดีก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็จะมีสี่ตัวใช่ไหมที่เข้ามาใหม่หนึ่งสองสามสี่ เอ๊ะ ไม่มีป้าของไอ้คนนี้เหรอนางเอกใช่ไหมรู้สึกเนี่ยไอตัวทางซ้ายบนเนี่ย รู้สึกก็จะมีพวกเผ่ามนุษย์ใช่ไหมเออตัวแรกเป็นเผ่ามนุษย์ เผ่าอะไรวะน่ะ มีเผ่าปีศาจแล้วก็เผ่าสปิกอะไอ้เหี้ยอ่านไม่ออกเลยอะ ก็คลิปนี้มันคงไม่มีอะไรมาก แต่ว่าเอ้ยไม่น่าสนใจเว้ย มันมาเดือนหน้าใช่ไหมมันตี โอ้ อันนี้ เอ้ย ตัวที่สองต้องโอคารุต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมสงสัยมันยังไม่หมด ยังมาไม่หมด ก็ดีนะ แต่ว่าเป็นไม่ได้ crossover อยากให้เป็นในนี่มากกว่าพวกอาร์นอสมากกว่า ไม่ค่อยชอบเรื่องแบบนี้เท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ ธาตุมืด มีธาตุไฟ ธาตุมืดธาตุไฟ ธาตุไม้ ธาตุน้ำ ไม่มีธาตุแสงไว้ครั้งนี้ ใครจะสุ่มก็สุ่มนะ แต่ผมขอผ่านดีกว่า skill มันจะดีหรือเปล่าเนี่ย โอคารุนแม่งน่าสนใจอยู่ มีเด้งเกจทุก turn ด้วยแม่งเด้งเอง มีกิมมิกตีแค่2ทีแล้วจะหมดแรงโอ้โหเฮ้ย ตีไม่สนเกาะก็น่าใช้อยู่ แต่ว่าในเกมนี้ก็น่ามีตัวที่แบบตีไม่สนเกาะอยู่มั่งแหละ ว่านะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูก่อนว่าเหลือเวลาอีกกี่วันใน crossover ของฟรีเลนนั้นเนี่ย ต้องไปดูก่อนนะเหลืออีก5วันไหม เหลือเวลาไม่มากเลยผมต้องรีบทำ quest ทุกอย่างในเกมให้หมดเอาเพชรให้หมดเลยแล้วไปสุ่มทีเดียวนะพวก4ตัวเนี่ย ผมก็มีรหัสสำรองนะรหัสสำรองอ่ะผมว่าจะเก็บไว้อ่ะเก็บไว้ยาวๆเลยอ่ะ เก็บไม่ยังมี10,000 20,000ไปเลยอ่ะโอ้โหมันโคตรตั้งใจเลย ใช่ไหม ต้องดูตรงนี้ดิ อันนี้ตัวใหม่มาเหลืออีก17วันไม่แปลก ไม่ต้องกดตรงนี้นี่หว่า เหลือเวลาอีก โอ้ใช่เหลือเวลาอีก5วันแล้วเหลือไม่เยอะแล้วทุกคนรีบไปทำกันนะเนี่ยกิจกรรมพวกเนี้ยมันมีให้แลกของอยู่นะของดีๆเต็มเลยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะเจีย แล้วก็คลิปหน้าอาจจะเป็นเกมใหม่นะเป็นเกมอีกอันนึงที่ผมอยากจะเล่นเลยไปเจอมาโดยบังเอิญแล้วก็อยากเล่นเลย เจอกันบ๊ายบาย